ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ปัญหาสมดุลธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไป ได้ส่งผลกระทบรุนแรง นำพาความเดือดร้อนในทั่วทุกภาคของประเทศไทย โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงต่างๆ มักเกิดปัญหาทั้งน้ำท่วม ดินถล่ม และภัยแล้ง สลับวนเวียนกันมาโดยตลอด เมื่อยามน้ำหลากในฤดูฝน ราษฎรในเขตภาคเหนือต้องประสบกับปัญหาอุทกภัย น้ำท่วม ดินถล่ม ในหลายพื้นที่ แต่ในยามฤดูแล้ง พื้นที่เดียวกันนี้กลับกลายเป็นพื้นที่แห้งแล้งกันดาร ไม่สามารถทำการเพาะปลูกใดๆได้ ทั้งๆที่เป็นพื้นที่ต้นน้ำ ภารกิจการจัดหาน้ำกินน้ำใช้อย่างเพียงพอแก่เกษตรกร ที่ต้องพึ่งพาแหล่งน้ำในการทำการเกษตรอยู่เสมอ คือภารกิจหลักของสำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ด้วยการจัดสร้างทำนบกั้นน้ำขนาดเล็ก พร้อมอาคารบริหารจัดการน้ำ โดยจัดสร้างในพื้นที่ลาดหล่อนที่ไม่ใช่ทางน้ำไหลผ่าน ผ่านการประชาคมร่วมกับชุมชนในพื้นที่
การสร้างทำนบนี่คืออีกอย่างหนึ่งอย่างนปคสร้างนี่คือคือเขาสร้างด้วยมาตรฐานแล้วก็เก็บกักน้ำได้อยู่ สามารถให้ชาวบ้านนะครับ คือมีน้ำใช้ครับในหน้าแล้งหรือทำนาแล้วก็ทำสวนผักนะครับ ออกจากการทำนาแล้วก็มาทำผักนะครับ หรือจะจะทำนาปังนะครับ เป็นส่วนๆหรือไร่สองไร่ก็แล้วแต่คณะกรรมการเขานะครับ ตรงนี้ชาวบ้านนะครับที่ได้ประโยชน์ เขาก็เล็งเห็นว่า เมื่อนปคมาสร้างแล้วนะครับ มันก็สามารถทำให้ชาวบ้านนะครับ มีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีนะครับ
ด้วยสันเขื่อนที่มีขนาดเพียง สี่ เมตร ทำให้เกิดสมดุลใหม่ของระบบนิเวศได้อย่างรวดเร็ว ก่อเกิดเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่สามารถเก็บน้ำไว้ให้เกษตรกรสามารถนำไปใช้ได้นอกฤดูกาล เป็นเสมือนฟองน้ำธรรมชาติที่คอยดูดซับเติมเต็มปริมาณน้ำในอ่างอยู่ตลอดเวลาจากความชุ่มชื้นที่มีอยู่ในวิถีธรรมชาติ
นะครับซึ่งทั้งฝายเหล่านี้นะครับ ประโยชน์อย่างยิ่งก็คือทำให้ชาวบ้านที่อยู่ใน รอบๆในพื้นที่ฝายตรงนี้ไม่ว่าพื้นที่ หลังฝาย หรือพื้นที่ หน้าฝายเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์โดยทันทีชาวบ้านสามารถรับน้ำเหล่านี้เอามาใช้ในการเกษตรได้ทันที ในพื้นที่ภาคเหนือ ในบริเวณที่เป็นทางน้ำไหลพื้นที่ลาดลอนหรือพื้นที่ลุ่มน้ำที่สามารถเก็บน้ำได้ในลักษณะของ แก้มลิงนะครับ ประโยชน์ที่เห็นได้ชัดก็คือ ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยก็จะลดลงไป และขณะเดียวกันในฤดูแล้งน้ำที่เก็บกักเหล่านี้ก็สามารถเก็บเอาไว้ใช้ประโยชน์ได้ซึ่งจะทำให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถทำการเกษตรได้ทั้งปี
เมื่อทุกๆโครงการบริหารจัดการน้ำในทุกพื้นที่ของสำนักงานพัฒนาภาค สาม ได้ดำเนินการอย่างครอบคลุมทั่วถึงในพื้นที่ก็จะก่อเกิดประโยชน์อย่างมหาศาลให้เกิดพื้นที่ชุ่มน้ำเพิ่มมากขึ้น ได้ปริมาณน้ำให้เกษตรกรได้ใช้ทำการเพาะปลูกเพิ่มมากขึ้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก่อเกิดความมั่นคงทางเศรษฐกิจสร้างความมั่นคงทางสังคมและส่งผลโดยรวมแก่ความมั่นคงของชาติ โดยแบบจำลองนวัตกรรมของระบบการบริหารจัดการพื้นที่ต้นน้ำตามแบบของสำนักงานพัฒนาภาค สาม ได้เป็นที่ประจักษ์ต่อทุกๆคนที่เข้าชมนิทรรศการที่จังหวัดพิษณุโลกและแบบจำลองนี้เมื่อได้รับการสานต่ออย่างต่อเนื่องจะสร้างผลประโยชน์ต่อเกษตรกรชาวไทยในอนาคตอย่างยั่งยืนต่อไป